วันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยาก ทำโคกหนองนาและให้ประสบความสำเร็จและเดินไปเร็ว ตัวท่านเอง เดินออกไปทำงาน ทำงานได้เงินเก็บเงิน เอาใส่กระเป๋าฝากไว้เพื่อที่จะสานต่อภารกิจ โคกหนองนา มันเหมือนโรงงาน ที่เราต้องมีเครื่องจักร เพราะเครื่องจักรนั้นมันจะมาช่วยเรื่องของการทำให้โคกหนองนามันสามารถผลิตเงินได้ สิ่งที่ท่านผู้ชมถามผมมาว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังและต้องเตรียมการ ผมอยากบอกเลยครับว่า เรื่องของเงินทุนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะในแต่ละวันค่าใช้จ่ายมีทุกวัน หลังจากที่เราเริ่มรันงานค่าใช้จ่ายจะมาตลอด สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมสอบถามผมมาว่าในการทำโคกหนองนา มีอะไรที่เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวัง เป็นสิ่งที่เราต้อง วางแผนและเตรียมความพร้อม เพื่อให้การทำโคกหนองนามันเดินไปได้นะครับ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า ในการทำโคกหนองนา มันเป็นการทำงานอย่างต่อเนื่องและเป็นการเดินทางไกล ไม่ใช่ทำงานปุ๊บปั๊บไม่ใช่ใช้เวลาแค่ เดือน2เดือนปี2ปี แต่มันอาจจะยาวนานกว่านั้นอาจจะเป็น3ปี5ปี และการทำโคกหนองนา ถ้าอยากให้สำเร็จไวสำเร็จอย่างเห็นผลลัพธ์ สำเร็จแบบ มีความยั่งยืน มันจะต้องเป็นการทำโคกหนองนา แบบ full time ไม่ใช่แบบ part time ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ เพราะผมลองเปรียบเทียบ หลายๆคน ทำโคกหนองนาหลายๆคนปลูกต้นไม้อยากเลี้ยงปลาเหมือนผม ผมขี่รถผ่านหลายๆคนวันนี้ก็เป็นกองดิน ก็ยังเป็นบ่อน้ำ ยังเป็นโครงสร้างอาคาร ที่ไม่ได้สามารถที่จะเดินต่อจนกระทั่ง มีต้นไม้มีการเลี้ยงสัตว์มีปูปลา เหมือนอย่างที่ผมทำ สาเหตุเพราะอะไรครับผมวิเคราะห์แล้วนะครับ อย่างผมมาทำโคกหนองนาทุกวัน ผมมีเวลา24ชั่วโมงเหมือนกัน แต่คนที่ รับราชการคนที่เอาเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์บ้างวันหยุดบ้าง ก็มาทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เพราะฉะนั้น งานที่ได้เนี่ย มันไม่ได้เยอะแยะเลยครับ สมมติว่ามาเสาร์อาทิตย์ทีนึงเนี่ย ลงมือวันเสาร์ก็คงได้ปลูกต้นไม้ได้ไม่กี่ต้นหรอกครับวันอาทิตย์ก็ไม่ได้เท่าไหร่ เสร็จแล้วในระหว่างที่หยุดไปไม่ได้มาทำการสูญเสียไม่ว่าต้นไม้จะตายหรือว่า สัตว์เลี้ยงพวกปลาต่างๆตายไปเงี้ย ก็ไม่มีโอกาสได้มาดูมาเห็นเพราะฉะนั้น ความสมบูรณ์ของงานมันก็จะเหมือนกับลงทุนไป100อาจจะหลงเหลือแค่ 10-20% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น มันจะต้องเติมเต็มเวลาเติมเต็มเงินลงไปเรื่อยๆ คนที่ทำโคกหนองนาแบบพาร์ทไทม์เนี่ย ผมคิดว่านะครับความรู้สึกของผมผมว่าโอกาสที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จ คงต้องใช้เวลาถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหมมีครับแต่ว่าคงต้องนาน ขนาดผมมาอยู่ที่นี่ทุกวัน ผมเห็นการสูญเสียทุกวันไม่ว่าจะเป็นปลาตายไม่ว่าจะเป็นวัวตายต้นไม้ตาย เราก็ต้องซ่อมแซมเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้เราก็ต้องให้อาหารปลา ตัดหญ้าให้วัว เวลาในแต่ละวันมันหมดไปอย่างรวดเร็วมากงานแต่ละงานเนี่ย ส่วนหนึ่งไปทำงานเดิม ส่วนงานพัฒนาที่เราจะทำของใหม่เพิ่มเติม มันต้องเป็นเวลาที่เหลือจากการทำงานเดิม วันหนึ่งอาจจะไม่ได้ปลูกต้นไม้เลยนะครับ บางวันได้แค่ต้นสองต้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น คนที่บอกว่าทำโคกหนองนาแบบพาร์ทไทม์เนี่ย คุณจะต้องใส่เงินลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าคุณทำไป100 บาทวันนี้ อาจจะเหลือแค่10 บาท20 บาทเผลอๆอาจจะไม่เหลือเลยสักบาทเลยก็ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำโคกหนองนาเราก็ต้องเติมเงินลงไปเรื่อยๆเติมเงินลงไปเรื่อยๆเพราะ เติมไปเพื่อให้งานมันเดินไปเรื่อยๆให้สิ่งที่สูญเสียเนี่ย ถูกทดแทนจากทุนที่เราใส่ลงไป ในขณะเดียวกัน ของเดิมที่มันมีอยู่แล้วเราก็ต้องทนุบำรุงต้องดูแลรักษา สิ่งที่ท่านผู้ชมถามผมมาว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังและต้องเตรียมการ ผมอยากบอกเลยครับว่า เรื่องของเงินทุนนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะในแต่ละวันค่าใช้จ่ายมีทุกวัน หลังจากที่เราเริ่มรันงานค่าใช้จ่ายจะมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเสียหายก็ต้อง ซ่อมแซมเสียเงินทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันรถค่ากินอยู่ ค่า สัตว์เลี้ยงสมมติว่าซื้อพันธุ์ปลาซื้อพันธุ์ไม้มันก็ต้องลงทุน ถ้าใครที่ไม่ได้มีการเตรียมการไม่ได้สะสมทุนเพื่อที่จะมาเติมเต็มโคกหนองนาไปเรื่อย โอกาสยากครับ เพราะฉะนั้นที่ท่านผู้ชมถามว่าสิ่งไหนต้องระวังที่สุดและเตรียมการผมบอกเลยครับเงินทุน พอถึงต่อให้คุณมีแรงต่อให้คุณมีเวลาแค่ไหนแต่ถ้ามันช็อต มันไปต่อไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำโคกหนองนาเนี่ยเราต้องบริหารจัดการ การบริหารจัดการผมทำอย่างไรครับ ผมบริหารจัดการตัวเองตั้งแต่เรื่องของ การกินอยู่ ทุกวันนี้ผมก็ต้องกินอย่างประหยัด อะไรที่ ซื้อถูกได้ซื้อถูก เมื่อก่อนเคยซื้อของยี่ห้อดีๆ ราคาอาจจะแพงกว่ายี่ห้อธรรมดานิดหน่อย ตอนนี้ก็ต้องเปลี่ยนมาซื้อยี่ห้อที่ถูกลงนะครับ คืออะไรที่ทดแทนกันได้ ผมจะทำแล้วเวลาที่ซื้อของ เมื่อก่อนเคยซื้อแบบปีก ก็ต้องมาซื้อเป็นจำนวนมากๆหน่อยเพื่อให้ได้ราคาที่ถูกลง คือทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องฝึกตัวเองต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวนะครับ เราจะไปใช้จ่ายแบบ ไม่มีการเก็บเงินวางแผนเพื่ออนาคตเนี่ยไม่ได้เลย ถามว่าถ้าเรามีเงินทุนนะครับ ต่อให้วันนี้เครื่องจักรจะเสียหาย เราก็มีเงินซ่อม น้ำมันรถจะหมดน้ำมันเครื่องตัดหญ้าหมดเราก็มีเงินเติม ผมเห็นนะครับคนที่ทำเกษตรส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเครื่องจักรเสียหายเนี่ยไม่มีเงินแม้ทั้งจะซ่อม เงินจะเติมน้ำมันรถไม่มีก็ต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน ผลสุดท้ายพอหัวเสียปุ๊บก็ออกจากบ้านกินเหล้า เงินแทนที่จะได้ซ่อมรถกลับไปหมดค่าเหล้าอีกเพราะไปเซ็นเข้ามา เรื่องราวเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมจะต้อง วางแผนให้ดี สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่สิ่งที่มันเกินเลยและไม่ใช่สิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นมันเกิดทุกวี่ทุกวัน ปัญหาต่างๆที่คนไม่ไปหน้ามาหลังเพราะอะไรครับ เพราะไม่เตรียมการในการที่จะเอาไว้เป็นทุนในการที่จะขับเคลื่อนชีวิต คิดแต่ว่าเดี๋ยวก็หาได้นะเดี๋ยวก็หาได้นะ แต่เวลาที่มันหาไม่ได้หรอเวลาที่มันช็อตมาจะหันหน้าไปหาใคร พอหันหน้าไปหาใครไม่ได้ก็หันหน้ากลับเข้าไปสู่วงเหล้า กลับสู่ยาเสพติด หลายคนเครียดมากสูบบุหรี่วันหนึ่งไม่รู้กี่ซอง เงินมีไม่มีไม่รู้ครับ บางคนไม่มีตังก็ไปเซ็นเข้ามา เซ็นเสร็จเป็นไงครับ ก็ต้องขอลูกขอเมียขอภรรยาสามีไปใช้จ่าย หลายคนคิดว่าจะไปหาเงินแบบรวดเร็วงานง่ายๆ ไปเล่น หวยไปเล่นไพ่ไฮโล ผลสุดท้าย หนักกว่าเดิมอีก วันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยาก ทำโคกหนองนาและให้ประสบความสำเร็จและเดินไปเร็ว ตัวท่านเอง เดินออกไปทำงาน ทำงานได้เงิน เก็บเงิน เอาใส่กระเป๋าฝากไว้เพื่อที่จะสานต่อภารกิจ โคกหนองนา มันเหมือนโรงงาน ที่เราต้องมีเครื่องจักร เพราะเครื่องจักรนั้นมันจะมาช่วยเรื่องของการทำให้โคกหนองนามันสามารถผลิตเงินได้ อย่างที่ผมวางแผนนะครับ หลังจาก เกี่ยวข้าว ก็จะเจาะ บ่อบาดาลติดโซลาร์เซลล์เพื่อให้น้ำมันไหลลงบ่อนี้ พอมีน้ำ ก็ต้องซื้อปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์อีก เพื่อที่จะวางแผนระบบของการรดน้ำต้นไม้ เมื่อรดน้ำต้นไม้ได้ ก็ต้องวางแผนที่จะซื้อระบบโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะทำให้ปั๊มน้ำเนี่ย มันอยู่เต็มทุกบ่อ ที่ผมเลี้ยงปลา เพื่อที่จะเป็นการเติมออกซิเจนให้กับน้ำ นี่คือสิ่งที่ผมวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ถามว่าเงินเนี่ย มันไม่ได้มีเหมือนเดิมมันไม่เยอะเหมือนเดิมที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ วันนี้มาอยู่ในสภาพที่ แทบจะไม่เหลืออะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือสมองที่ต้องวางแผนในแต่ละวัน วางแผนว่า step 1 step 2 step 3ทำอะไร ถ้าเราวางแผนดีเราก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นผมฝากนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมจะลองเอาสิ่งที่ผมพูดสิ่งที่ผมแนะนำไปสู่การปฏิบัติและคิด และวางแผนชีวิตท่าน และผมก็ให้กำลังใจสำหรับทุกๆท่านที่กำลังทำโคกหนองนา และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ